ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องสู้ขุสุคน อ่ะทุกสถานที่ทุก อ่ะ อ่ะทุกๆคนก็ว่าได้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับมาตามนะครับมาตามหลังจากหวยลาวออกนะครับ หลังจากหวยลาวออกมาตามลาวพัฒนากันต่อนะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อ่ะไปกันจวดจัดเลยพี่น้อง เอฟ ซี ของ วันพุธนะครับวันพุธ วันพุธที่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ สองห้าหกหกกันนะครับ ตุลาคมสองห้าหกหก นะครับผม นะครับ ลาวพัฒนานะครับผม ลาวพัฒนา ของวันพุธนะครับวันพุธ นะครับ มาแล้วครับผมปู นะครับปู ห้า เจ็ดแปดนะครับ
ก็ไปกินก่อน
ปูห้าเจ็ดแปด นะครับลอง เอฟ ซี กันนะครับ นะครับอ่ะซึ่งปูนะครับก็หลังจากผ่าตัดมากับฟักฟืนยังบ่ทันได้สมบูรณ์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ปูไปผ่าตัด นะครับผ่าตัดออกมาฟักฟืนอยู่บ้าน ก็เลยส่ง ทางไลน์มาให้แอดขอบบุญขอบคุณและกราบนมัสการปูหลายๆนะครับที่แบ่งปันแนวทางกัน อ่ะครับผมมาเบิ่งผลออกก่อนพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากันนะครับ วันจันทร์ที่ผ่านมา
อืม แหละ
อ่ะครับมาเบิ่งผลออกเลขหกตัว เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากันสกก่อนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อ่ะก่อนที่จะไปกัน ตัว ผลออกเลขหวยลาวหกตัวนะครับ ศูนย์แปดห้าแปดศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปดห้าออกอ่าแปดศูนย์ศูนย์นะครับ ออกเบิ้ลนะครับงวดนี้นะครับเลขสามตัวแปดศูนย์ศูนย์เบิ้ลศูนย์ศูนย์นะครับ ข้างล่างห้าแปดนะครับห้าแปด นี่ครับคือผลออก หวยลาวกันนะครับ เอาที่นี่มาเบิ้งนะครับมาเบิ้งให้มาเบิ้งให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งกันนะครับ ผลออก อ่าหวยลาวผ่านไปนะครับ ของปูห้าเจ็ดแปดเป็นจังไดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี กับเบิ้งกันหลายพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณกับคุณ เอฟ ซี ที่มาติดตามกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับ แต่บางคนก็อย่าลืมเด้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งให้กันแน่นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กัน นี่ครับ ผลออกนะครับ หลักฐาน ของปู ห้าเจ็ดแปดนะครับของปูห้าเจ็ดแปด นะครับ วิ่งรูดบนล่างสามกับเก้าเลขวิ่งบ่เข่านะครับเลขวิ่งบ่เข่า จับคู่นะครับมีสี่คู่แล้วก็กันเบิ้ลมาตัวเบิ้ลนะพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ้ลนะครับ เบิ้ลศูนย์ศูนย์นะครับ เบิ้ลศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์บนตรงๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม แตกกันตรงๆศูนย์ศูนย์นะครับปูว่าจะมีเบิ้ลว่าสั่นนะครับ นี่ครับของปูห้าเจ็ดแปดแตกศูนย์ศูนย์บนตรงๆนะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกันนะครับ มาเบิ่งกัน ของวันพุธนะครับวันพุธปูห้าเจ็ดแปด ให้มาตัวไหนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ปูห้าเจ็ดแปด นะครับ ปูห้าเจ็ดแปดให้มานะครับ วิ่งรูดบนล่าง นะครับ วิ่ง รูด บน ล่างนะครับวิ่งรูดบนล่างนะครับ วิ่งรูดบนล่าง หนึ่งกับศูนย์ นะครับ หนึ่งกับศูนย์นะพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งกับศูนย์นะครับ ระหว่างหนึ่งกับศูนย์นี่เด่นเท่าๆกันนะพี่น้องเด่นศูนย์เด่นหนึ่งเด่นหนึ่งเด่นศูนย์นะครับเด่นทั้งสองตัวนะครับ เอาจับคู่ จับคู่นะครับจับคู่ ของปูก็มีอยู่สี่คู่คือเก่านะพี่น้อง ศูนย์สองนะครับ ศูนย์สาม นะครับ หนึ่งสอง นะครับ หนึ่งสามนะครับ ศูนย์สองศูนย์สามหนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ ของปูห้าเจ็ดแปดกันนะครับ เอาที่นี่มาเบิ่งกันนะครับ เบิ้ลปูกันเบิ้ลอาจจะว่าเบิ้ลทั้งสัปดาห์ก็ได้ว่าปูว่านะครับ การเบิ้ล นะครับ เบิ้ล นะครับ ถ้าบ่มาในชุดนี้ปูว่าจะมาเบิ้ลตัวนี้นะครับสองสามตัวนี้ครับพี่น้อง สองสอง สี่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 บ่ให้มากันพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าสองสองมาเรื่อยอยู่ แต่ตัวสำคัญที่สุดคือ ตัวนี้นะครับพี่น้องจะมานะครับเป็นแปดนี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอานะครับ ปูว่าสบายแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ขอแจ้งข่าวนะครับ ปูผ่าตัดมา ก็อยากจะได้ ให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่า ซื้อนมซื้ออีหยังกันประมาณนี้นะครับซื้อนมซื้อ ค่ารักษาหรือล้างแผลกันนะครับ ตัวนี้แล้วพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ นะครับ หมายเลขบัญชีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กรุงไทยนะครับผม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ สี่ หนึ่ง หก สาม ตามนี้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเอาไว้เด้อครับเด้อ นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ นะครับ เอาครับผมเบื้องหลักฐานนะครับหลักฐาน ของปูห้าเจ็ดแปด นะครับเบื้องไปน้ำกบคู่กันไปน้ำนะครับ ของเก่านะครับเข่าศูนย์ศูนย์บนนะครับเข่าศูนย์ศูนย์บนตรงๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่านะครับอันนี้ของใหม่ ลาวพัฒนาส่งมาด่วนจีไปรษณีย์จ๋ากันเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ของใหม่ปูให้วิ่งศูนย์ หนึ่งกับศูนย์นะครับจับคู่กับศูนย์สองศูนย์สามหนึ่งสองหนึ่งสาม กันเบิ้ลสองสองสี่สี่แปดแปด นี่ครับ อ่ะหลังจากปูผ่าตัดมา ให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ซอยปูคนละแล้วแต่ศรัทธาหรือแล้วแต่ พี่น้องจะ พิจารณานะครับ ติดต่อทางแอดมาก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี ติดต่อมาทางแอดนะครับ ว่าปูไปจังไดมาจังไดนะครับ ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งหกสี่ เก้าเก้าสามศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งหกสี่เก้าเก้าสามศูนย์ติดต่อแอดมาก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับมาสอบถามรายละเอียดนะครับ เอาขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าโชคๆมันๆกันกับลาวพัฒนา ของปู่ห้าเจ็ดแปดกันนะครับ